มึงเล่นเรื่อยๆเลยเหรอเนี่ยเอ้ยดีว่ะ Infinite Content นี่นี่ไม่เอาแล้วนะนี่เดี๋ยวเปิด stream แล้วเดี๋ยวลงไปกินข้าวแล้วนะ เนปติสครับแหมไม่ได้เจอนานครับ เริ่มด้วย main phase หนึ่ง Upstart Goblin ครับจั่วหนึ่งเพิ่ม life point หนึ่งพันครับ search ได้น้ำแตกครับหมอบ Torrential ผ่านนะครับ ถามถามก่อนก่อนที่จะไปต่อ มีใครเรียกไอ้นี่ว่าน้ำแตกไหมไม่ใช่กูคนเดียวใช่ไหมไม่ใช่กูกับเพื่อนกูใช่ไหมที่เรียกไอ้เหี้ยนี่ว่าน้ำแตก <laughs> พวกมึงเรียกไอ้เหี้ยนี่ว่าน้ำแตกใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหมหรือว่ากูเรียกอยู่คนเดียว กูไม่น่าจะเรียกคนเดียวนะอันนี้ โอเค ต่อ normal summon มันจูครับ chain อุราล่าครับไม่ให้ search นะฮะเรียกว่าน้ำพุ่งแหมคล้ายๆกัน feel เดียวกัน Resolve ครับ negate นะฮะเมกาลิตครับ ทิ้งอาราทรอนครับ กับตัวเองเนาะเป็นอ่า Ritual Summon เป็นเมกาลิตฟูครับ แน่นอนเรียก <laughs> ทุกคนเรียกแบบนั้นกันเหรอเมกาลิตฟู activate ครับ เอากลับขึ้นมือเพิ่มเป็น แปด ดาวนะครับ หมอบหนึ่งครับ full activate ครับ tribute ตัวเองเนาะแล้วก็ Special Summon Ophiel ครับ Ophiel activate ครับ Search Meg Hagit นะครับ Ophiel activate ครับ Tribute Ritual Summon เป็น Hagit นะครับ Hagit activate ครับ Search Portal นะครับ ขึ้นมือ Activate Portal ครับ Hagit activate ครับ Ritual Summon อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น Megalith Full ครับ Portal Activate ครับ Target Ophiel ในสุสานครับ เอากลับขึ้นมือเนาะ End Phase ครับ น้ำแตกไม่ได้ใช้ครับ turn สามจั่วครับ อุระระอีกแล้วนะฮะ Disciple ของดีนะครับ Search Emergent ครับ สเปย์แฮกิตครับ จากสุสาน Portal Activate ครับ เอาฟูกลับขึ้นมือนะครับ แล้วก็ chain link สอง chain Megalith Full ครับ <laughs> Megalith Best Deck Full Activate ครับ เอากลับเข้า deck นะครับ แล้วก็สเปย์ Megalith Ox ครับ Megalith Portal เอาฟูกลับขึ้นมือครับ deck นี้แม่งเล่นยากจริงจำลายไม่ถูกเลย Ox Activate ครับ จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งนะครับ turn ที่สี่ครับ นี่มึงไม่ได้เล่นเลยเหรอเนี่ย กูนึกว่ากูนึกว่า turn มันนี่นี่ turn มันนี่สาม turn แล้วนะ <laughs> Normal Summon มันจูครับ Search Chalice Slime ครับ Chalice Slime Activate ครับ chain อุระระนะครับอดแดก Resolve ครับอุระระ negate Chalice Slime นะครับ Incantation Inception ครับ ส่ง Chalice Slime ครับ Spay Ophiel ครับ เมื่อไหร่จะ Torrential เนี่ยกูรออยู่นะ Portal Activate ครับ Target Chalice Slime ครับ แล้วก็ Megalith Ophiel Chain Link สองครับ ในที่สุดน้ำก็ได้แตกกระจายนะครับ Torrential Tribute Chain Link สามครับ ส่วน Megalith Full Chain Link สี่ครับ Resolve ครับ Full Tribute มันจูครับ Special Summon Hagrid ครับ แล้วก็จะถูกทำลายใช่ไหม Torrential ครับ โอเคครับ Torrential ทำลายครับ Ophiel Search Bethor ครับ แล้วก็ Portal ครับ เอา Chalislime กลับขึ้นมือนะครับ Emergence ครับ Activate Special Summon Megalith Ox ครับ แล้วก็ Preparation of Rites ครับ Search Ophiel ขึ้นมือครับ กับการเอา Chalice Slime ในสุสาน ไม่ใช่ Chalice Slime Inception ในสุสานกลับขึ้นมือครับ หลาย deck ที่ว่าถือ โอ ที เค ง่ายๆ สมองกลาง หัวปูดอะเล่นแล้วหัวปูดอะ Inception ครับ ส่ง Chalice Slime Spay Ophiel ครับ Ophiel Search Far Lake ครับ แกเลนแกรนิตครับ มึงจะต่ออีกเหรอเนี่ย แกเลนแกรนิต Activate ครับ Search Block Dragon เยสแมว เบตอ Activate ครับ ทิ้งตัวเองครับ Ritual Ritual Block Dragon ครับ Special Summon Megalith Far Lake ครับ มึงต้องเกมแล้วล่ะ เกมพอดีครับ สี่พันหก กับ สี่พันสี่ ครับ เป็น เก้าพัน นะ นี่มึงลำตั้งนานเพื่อที่จะจบด้วยแบบฟาเล็กแกรดิตแล้วก็ตีสองทีนะครับ แถมหลังจากโดน เอ่อ Torrential ไปแล้วด้วยนะ แม่งเมกาลิตแม่ง one line combo